ครับเราจะเริ่มในการเปิดงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้
ท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากร นักวิจัย
ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ท่านวิทยากร นักวิจัย คณาจารย์
เราค่อยไป connect กับฝรั่งต่างชาติ ถ้าเข้ามาต้องเข้ามาผ่านเรา เพราะว่าเราเวียดนาม
ในวันนี้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ร่วมเสวนาทั้งสามท่าน ซึ่งมีผลงาน
เราก็ไม่ทราบว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่เราต้องอยู่กับมหาอำนาจใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ อย่างที่เรียนว่าโอกาสมันมีทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม โอกาสทางการเมืองนั้นขอพูดย่อๆว่ามันเพราะอะไร สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านคน แต่อาเซียนก็ไม่ใช่เล็กนะคะ อาเซียนก็ หกร้อย ล้าน และภายใน สองพันยี่สิบ ก็อาจขึ้นเป็น เจ็ดร้อย ล้าน นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าทิศทางของที่ผู้นำได้วางเอาไว้สำหรับเอเชียนะครับ จะเป็นช่วงๆที่เขาเข้ามาสู่เอเชียแปซิฟิก แต่วันนี้เนี่ยเขาได้เข้ามาเอเชียแปซิฟิกและได้ใช้รถไฟเร็วของจีนเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกอย่าง จะต้องหาทางที่จะใช้เงินนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ภูมิภาคเนี่ยมีความ เจริญรุ่งเรืองที่จะเข้ามาจอยอาเซียนบวกด้วย มิฉะนั้นก็คิดอีกรูปหนึ่งเลยนะคะไป join hands กับออสเตรเลีย
ภาษาไทยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ในสถานการศึกษาภาษาอังกฤษออกมาเบี้ยวๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ
แล้วก็ขยายไปที่ลิเบีย แล้วก็ในภาคส่วนอื่นๆของตะวันออกกลางในขณะนี้ แต่ว่ามันเกิดการบูมและเสร็จแล้วมันก็ตกลงมา แล้วมันก็บูมแล้วมันก็ตกลงมา
อุปกรณ์ต่างๆอีกหน่อยเนี่ย
ก็เลยโชคดีไปนะฮะ
ส่งเสริมให้ใช้ compensation strategy ใช้อยู่แล้ว ใช้ต่อไปเรื่อยๆ ตัวไหนไม่เคยใช้ก็สอนนะคะบูรณาการเข้ามา
ปรากฏว่าไม่ไม่ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือระดับการศึกษาต่างๆนะแล้วก็อาชีพก็ตามที่คิดไว้ว่า
อย่างที่ผมได้แสดงไปก็คือ N ทั้งหมดก็คือผลรวมของ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น สาม
แบ่งเป็นสองระยะก็คือระยะที่หนึ่งทำการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาโดยแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันก็คือข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบ
แล้วก็กลุ่ม กลุ่มประเภทงานนะครับ คือกลุ่มงานสร้างสรรค์ที่มี ในการมาของข้อมูลคือ ยังไม่มีในประเทศ
มีขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้เพื่อนค่ะโอเคค่ะ
ให้กับการเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการบริหารโครงการจริง และนำเครื่องมือวัดที่ทำการทดเครื่องมือวัดเนี่ยไปทำการทดสอบกับผู้บริหาร
คนที่จะใช้ค่ะก็คือคนที่ใช้ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆที่ใช้
สะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นในเขตกรุงเทพ
ทิศทางการตอบสนองของผลิตภัณฑ์มโนภายเวช
จะเอามาจากแล้วก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจดูว่า
ข้อตัวอย่างสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างน้ำในตำบลวังคันจำนวนสาม
จริงๆผมทำเป็นรายปีเลยแต่เบอร์ว่าที่ไม่พอผมก็เลยตัดมาเป็นปีเลขห้าเลขศูนย์เลขห้าเลข
เราจะเอาจรรยาบรรณ ในเรื่องของ
เป็นแผนงานมานะครับแล้วก็จับเป็นทราบของอาจารย์มีไหมเอ่ยที่ของอาจารย์ทำเป็นโปรเจกต์กันเลยออกไป
นะครับ แล้วก็มาจาก
บอกว่าดูแลสุขภาพนะยังดูแลอยู่ สังเกตดูจะแตกต่างจากปัจจัยนี้นะคะผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่มีความเห็นพ้องต้องกันว่ามีความสำคัญเราเลยอยากศึกษาว่ามี
ของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่เจ็ดฉบับที่สามสิบหกและฉบับที่สี่สิบ ส่วนมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สองเรื่องของสินค้าคงเหลือจะพบว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเก้าสี่
น้ำมันได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับเมล็ดพืชน้ำมันชนิดของมือคือที่พัฒนาแล้ว ซึ่งจะมีลักษณะ